ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล 53 นะครับผมวันนี้เป็นเมนูที่เรียกว่าแซ่บแซ่บมากๆเลยนะครับเรียกว่าอร่อยทุกชิ้นเด็ดทุกคำนะครับผมนี่ครับคือวิธีการทำที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูคั่วกลิ้งกระดูกหมูอ่อนนะครับเดี๋ยวต้อมจะแนะนำวิธีการทำนะครับสูตรนี้อร่อยนะครับเรียกว่าเข้มข้นและจัดจ้านมากนะครับผมไปทำขายหรือทำทานได้นะครับเรียกว่าอร่อยสุดๆนะครับเพื่อนๆ แซ่บทุกชิ้นอร่อย ทุกคำนะครับสูตรเด็ดนะครับผมคั่วกลิ้งกระดูกหมูอ่อนมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีพริกคั่วกลิ้งนะครับจะเป็นพริกใต้นะครับพริกแกงใต้นะครับแล้วก็กระดูกหมูอ่อนนะครับประมาณสัก3ชิ้นนะครับเพื่อนๆในชามนี้ก็1กิโลเศษๆนะครับเลือกสวยๆนะครับแล้วก็มีส่วนของพริกแดงพริกสวนใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็กะปิอย่างดีนะครับ1กระปุกนะครับเพื่อนๆก็จะใช้กะปินิดนึงจริงๆแล้วแม่ค้าเขาก็ผสมมาแล้วนะครับกะปิในพริกแกงนะครับแต่อาตั้มมาเติมหน่อยนะครับแล้วก็มีแตงกวานะครับพริกไทยป่นแล้วก็ผงปรุงรสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันพืชนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับขั้นตอนแรกก็คือล้างนะครับล้างขยำด้วยเกลือนะครับสำหรับ กระดูกอ่อนนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับแล้วก็มาหั่นตามร่องของกระดูกนะครับเพื่อนๆหั่นแล้วก็เอาไปล้างอีกทีนึงนะครับเพื่อความสะอาดนะครับแล้วก็ส่วนพริกแดงนะครับก็ซอยนะครับซอยให้เป็นลักษณะคล้ายกับใบมะกรูดเลยนะครับเพื่อนๆส่วน พริกสวนนะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องนะครับ เด็ดก้านออกเท่านั้นแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้เรียบร้อยนะครับพริกแดงผมก็เอาเม็ดออกด้วยนะครับส่วนผักก็เอาตามที่เราชอบนะครับชอบผักชนิดใดก็เลือกมาเลยครับเพื่อนๆนี่ครับไม่เลือกมากครับเครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นพริกคั่วกลิ้งพริกใต้นะครับเพื่อนๆแม่ค้าก็ผสมกะปินะครับแล้วก็น้ำพริกเผาแล้วก็เครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ต้องมาเติมแค่กะปิอย่างดีอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ กะปิชนิดนี้ก็น้ำหนักประมาณครึ่งกิโลนะครับมีขายในตะกร้าสินค้าต้อมด้วยนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นกะปิที่ค่อนข้างที่จะรสชาติกลมกล่อมมากนะครับแล้วก็มีความหวานนิดนึงนะครับไม่เค็มโดดเกินไปนะครับพอเราผัดพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะครับมีความหอมแล้วนะครับก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะครับน้ำมันหอยนะครับเพื่อนๆใส่ไปหน่อยนะครับกะปริมาณนะด้วยนะครับพริกแกงไอ้ต้อมใช้ประมาณ20 บาทนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ผัดให้น้ำตาลละลายนะครับเพื่อนๆ ครับช่วงที่น้ำตาลละลายแล้วนะครับชิมรสชาติของพริกแกงด้วยว่ามีความเค็มไหมนะครับผมเพื่อนๆแล้วเราก็ค่อยๆเติม เครื่องปรุงอย่างอื่นลงไปนะครับตามด้วยการใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปนะครับ นี่ครับ สังเกตว่ากระดูกหมูอ่อนนะครับสีของเขาสะอาดนะครับเพื่อนจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ การทำวิธีนี้นะครับเราแอตตอมจะไม่เอากระดูกอ่อนไป ต้มให้เขานุ่มก่อนนะครับแอตตอมจะเอามาผัดเลยนะครับเพื่อได้ความหวานของกระดูกด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ สำหรับการใส่น้ำนะครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆตามด้วยการใส่กะปิลงไปนะครับสังเกตว่าเมื่อกี้ใส่น้ำลงไปน้ำแห้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำต่อนะครับ นี่ก็ ขยี้ให้กะปิเขาละลายนะครับเพื่อนๆนี่ครับหอมมากครับกะปิยี่ห้อนี้นะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ ปัจจัยสำคัญสำหรับการทำอาหารนะครับเพื่อนๆต้องไม่หวงเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ไม่หวงพริกแกงนะครับชอบเผ็ดชอบ ไม่เผ็ดก็ใส่ตามที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆส่วนรสชาติก็ไอต้อมจะไม่บอกนะครับว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่นะครับผมใช้วิธีกะเอานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละท่านทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ นะครับน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆเข้มข้นนะครับหาทานยากนะครับผม บางที่ก็เวลาเราไปซื้ออาจจะรสชาติไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับเรามาทำเองดีกว่าคุ้มค่าด้วยครับทานได้ โอ้ยหลายมื้อเลยครับเพื่อนๆทำทีนะครับ ทำทีต้องทำให้คุ้มด้วยครับ <laughs> จะทานกับไข่เจียวไข่ดาวปลาทอดได้หมดเลยนะครับหรือว่าปลาเค็มนะครับเพื่อนๆนี่ครับสังเกตว่าเห็นกระดูกของหมูโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ หมูเขาจะเริ่มนุ่มและเริ่มเปื่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นการเคี่ยวเป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ แอตตอมก็จะไม่ผัดให้มันแห้งเกินไปนะครับเอาแบบเป็นน้ำขลุกขลิกนะครับเพื่อนๆครับ น้ำเขาอร่อยมากๆครับ แล้วก็ไม่เปลืองกับข้าวด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเพื่อนๆลองไปทำนะครับน้ำเขาคลุกข้าวอร่อยนะครับผมส่วน กระดูกหมูนะครับ ทานประมาณ ข้าวจานใหญ่ๆนะครับผมกระดูกประมาณสัก3ชิ้นนะครับอิ่มเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูนะครับที่แอดตอมแนะนำนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะลองไปทำขายก็ได้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ หอมมากๆเลยครับคอยดูต่อไปนะครับเดี๋ยวไอ้ต้อมจะใส่อะไรต่อนะครับรสชาติได้แล้วนะครับรสชาติได้แล้วนะครับ น่าทานครับน่าโรยด้วยใบมะกรูดหั่นซอยฝอยๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วย พริกแดงนะครับที่เราเอา เม็ดออกแล้วนะครับแล้วก็หั่นซอยนะครับน่าทานครับเรียกว่าประณีตที่สุดแล้วนะครับสำหรับ เมนูนี้นะครับแล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปนะครับ มันจะมีความอร่อยตรงลูกโดดเนี่ยแหละครับเม็ดเขียวๆนี่แหละครับ กรุบๆกรอบๆนะครับผม นี่ครับค่อยๆผัดคลุกเคล้าสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็ตักใส่จานแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นเมนูที่อร่อยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง Atom Channel ไว้นะครับผมมีประโยชน์นะครับ <laughs> แล้วก็ใคร อยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับนี่ครับตักใส่ชามแล้วนะครับ นี่ครับเมนูเด็ดเมนูอร่อยวันนี้นะครับกับข้าววันนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เรียกว่าเนื้อของหมูนะครับร่อนเลยครับเวลาเราทานนะครับเพราะว่าเราค่อยๆเคี่ยวค่อยๆตุ๋นไปนะครับจนน้ำเขางวดนะครับเพื่อนๆ พอน้ำงวดก็รสชาติอร่อยสุดๆเลยนะครับนี่ครับได้จานใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับแล้วก็แตงกวาหรือผักอะไรที่เราชอบนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเคียงข้างด้วยปลาทอดนะไข่เค็มไข่ดาวแล้วแต่เรานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมื้อกลางวันนะต้อมต้องทอดไข่เพิ่มแล้วนะครับ <laughs> หอมครับหอมมากๆเลยนะครับ เป็นเมนูที่อาต้อมแนะนำนะครับนี่ครับหน้าตาสีสันของ เมนูนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็กดไลค์ให้อาต้อมด้วยนะครับผม เรื่องพริกแกงเพื่อนๆจะเอาพริกแกงใต้หรือว่าพริกแกงภาคกลางก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าขอบอกนะครับถ้าเป็นพริกแกงใต้นี่นะครับมีความเผ็ดความร้อนนะครับ เรียกว่าร้อยจังหู้ขอบคุณมากครับ